เตรียมอะไรมาบ้างสำหรับการเจอ ดี เอส ไอ ในวันนี้ก็เตรียมเรื่องจริงฮะเราเจอในวันนั้นมีคนคาใจนะฮะที่ว่าพี่เปิ้ลรับโทรศัพท์ตอนสองทุ่มพอกลับไปเล่าให้เมียฟังเมียตบหัวเลยสองทุ่มอะไรยังอยู่ งานเลี้ยงแต่พี่เปิ้ลจำเวลาไม่ได้นึกออกปะ ก็แค่สงสัยว่า เรือ วิ่งอยู่ปวดฉี่ทำไมไม่บอกให้เรือจอดก่อน
พี่เปิ้ลคะวันนี้มาพบ ดี เอส ไอ ค่ะเตรียมอะไรมาบ้างคะ
ก็เตรียมอะไรมาบ้างสำหรับการเจอ ดี เอส ไอ ในวันนี้ก็น่าจะเตรียมเรื่องจริงฮะ เตรียมเรื่องจริงที่เราเจอในวันนั้นแค่นั้นเอง ภาพอื่นที่ไม่ได้เจอก็ก็คงจะ จินตนาการต่อให้ใครไม่ได้นะฮะก็คงจะพูดแต่เรื่องตั้งแต่วินาทีที่เรา รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจนถึง เอ่อ ทุกทุกนาทีเลยอ่ะก็เล่าได้เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเมื่อสามปีที่แล้วอะฮะใช่ฮะ
หลายคนยังคาใจที่พี่เปิ้ลบอกว่าได้รับโทรศัพท์ตอนสองทุ่มสรุปมันยังไงกันแน่คะ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็มีคนคาใจนะฮะที่ว่าพี่เปิ้ลรับบอกตอนนั้นให้สัมภาษณ์กับนายเอ็นมั้งบอกว่ารับโทรศัพท์ตอนสองทุ่มพอกลับไปเล่าให้เมียฟังเมียตบหัวเลยบอกว่าจะบ้าพี่เปิ้ลสองทุ่มอะไรสองทุ่มพี่เปิ้ลยังอยู่ในไองาน ไองานงานเลี้ยงแบบพวกงานเรียนคอร์สอะไรอย่างเงี้ยพี่เปิ้ลก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยแต่จูนเข้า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 ก็ประมาณสักสี่ห้าทุ่มอะไรประมาณอย่างเงี้ย ใช่ฮะที่เขาแต่พี่เปิ้ลจำเวลาไม่ได้นึกออกปะเออก็เลยบอกไปเวลาแบบนั้น
อืมคือจำผิดแล้วก็พูดผิด
แต่แต่รู้แต่ว่ามันมันมันเป็นเวลากลางคืนที่เรากลับบ้านมาแล้วอ่ะ เรากลับบ้านมาแล้วแล้วจูนก็ จูนก็เราก็นอนละ นอนไปแป๊บเดียวเองเพิ่งหัวจูนพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล เออตังเออเพื่อนบอกแตงโมตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์ให้ไปช่วย
ค่ะ
ใช่ครับ
งั้นเล่าไทม์ไลน์เมื่อวานนั้นให้ฟังนิดนึงว่ารับโทรศัพท์แล้วไปยังไงต่อคะ
อ่าอันนี้เป็นการเล่าที่ก่อนที่จะเข้าไปให้ ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะฮะที่เขาเชิญมานะฮะเพื่อเป็นประโยชน์ไม่รู้ว่าจริงๆเล่าไปแล้วแล้วเขาปรากฏว่าอันนี้ห้ามเล่าอันนี้ห้ามเล่าหรือเปล่านะแต่อันนี้เอ่อนักข่าวเป็นคนบอกว่า <laughs> เล่าไปเถอะพี่
เราได้
ช่วยกันรับผิดชอบด้วยนะ
เราได้
เดี๋ยวตำรวจบอกคุณพูดอย่างนี้ทำไมคุณพูดอย่างนั้นทำไมเราซวยเลยนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะเล่าว่าเอาตั้งแต่โมเมนต์แต่เวลาเนี่ย เรื่องของเวลานี่ก็อย่า ไป ไปหาเวลาปุ๊บแล้วก็มาเทียบจุดศูนย์นาทีอะไรกับพี่เปิ้ลนะเพราะว่าเอาตรงๆว่าจำไม่ได้จริงๆนะฮะเรื่องเวลานะฮะแล้วก็เราไม่ได้ record โทรศัพท์ไว้ด้วยว่าเขาโทรมากี่โมงเพราะมันสามปีมาแล้ว แต่เท่าที่จำได้ตอนนั้นก็คือกลับมาจากบ้านนะ แล้วก็เราก็อาบน้ำเตรียมตัวจะนอน แล้วจูนเขาก็ วิ่งเข้ามา บอกพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเออเพื่อนตกน้ำเราก็ถามใครตกน้ำบอกแตงโม แตงโมไหนเอ้าแตงโม ดาราแตงโมที่ไปชอบมาขอแมวที่ร้านเราไปเลี้ยงอ๋อแตงโมเหรอเอ้าชิบหายตกน้ำ เราก็จะนอนต่อแล้วเราก็บอกว่าส่วนเรื่องเวลาเนี่ยเดี๋ยวก่อนเรื่องเวลาเนี่ยเอาเป็นว่าจำไม่ได้จริงๆแต่น่าจะประมาณถ้าถามจูนจูนเขาก็จะบอกว่า เอ่อสี่ห้าทุ่มอะไรไปอย่างนั้นเพราะว่าที่จำได้คือไปถึงท่าน้ำมาประมาณเที่ยงคืนอ่ะ ย้อนกลับมาจูนก็บอกว่าพี่เปิ้ล แตงโมตกน้ำเราก็ อ้าวเหรอตกจากไหนเรือสปีดโบ๊ทที่ไหนแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็อ๋อไม่เป็นไรตกก็เพื่อนเขาก็ช่วยดิเราก็จะนอนต่อ พอจะนอนต่อเราก็นอนต่อสักแป๊บนึงเราก็ลุกขึ้นมา เฮ้ยจูนโทรไปถามใหม่ดิใครโทรมาเขาบอกโบโบโทรมา เออเราก็ ถามใหม่ดิไอ้ที่ตกน้ำอ่ะใส่ชูชีพหรือเปล่า จูนเขาก็โทรไปถามอีกทีใช่ไหมโทรไปถามอีกรอบนึงบอกว่าเฮ้ยโบโบเออแตงโมเขาใส่ชูชีพป่ะ พี่เปิ้ลไม่ได้ใส่ชูชีพตัวเราบึ้งตายห่า คือคนตกน้ำอ่ะมันเราก็อยู่ในน้ำมาทั้งชีวิตตกน้ำปล่อยลูกลอยไปเป็นกิโลมีชูชีพก็ยังไม่เป็นไร ใช่ป่ะเราคิดว่าคงช่วยกันได้แหละจอดเรือแล้วก็มารับแต่พอไม่ใส่ชูชีพเนี่ยสิ การตกน้ำเนี่ยตกลงไปเนี่ยน้ำวนๆมันดูดอะไรยังไงเราก็ไม่รู้สภาพน้ำตอนนั้นเป็นไงรู้แต่ว่าไม่ใส่ชูชีพเท่านั้นแหละสัญชาตญาณเรา ปึ้งเพราะเราเป็นห่วงมากสำหรับคนที่ลงน้ำแล้วไม่ใส่ชูชีพ จูน ตกน้ำไม่ใส่ชูชีพไปด่วนเร็ว ที่ไหน จูนเขาโทรหาแกที่ไหนที่ไหนอะไรก็รีบเปลี่ยนชุดเลยขึ้นรถเลย
สรุปที่ไหนคะ
สรุปก็ไปที่ชิบหายที่บอกชื่อผิดอีกป่ะเนี่ย เอ่อถ้า นนท์เหรอหรือปทุมธานี
ไม่รู้ส่งโลมา
ประมาณส่งโลมาตกตกลงแตงโมตกที่ไหนนะ
นนท์ค่ะ
นนท์นนท์ใช่ไหม
แชทยังอยู่ใช่ไหมคะ
ตายเดี๋ยวกูบอกปทุมธานีซวยอีกนนทบุรีนะ
ก็ไปไล่ดูอะ
เสร็จแล้วคือขอโทษนะฮะที่จำรายละเอียดบางอย่างไม่ได้แต่ภาพเนี่ยภาพมันจำได้เลยเราก็รีบนั่งรถไปจูนถามตรงจุดไหนจนจุดไหนอยู่ตรงไหน เราก็โทรหาเพื่อนเฮ้ยใครอยู่แถวนั้นใครมีเจ็ตสกีให้ standby ด่วนก็ยังก็ไม่มีใครรับสาย ระหว่างนั้นก็จูนหาข้อมูลให้มากที่สุด รถอ่ะก็ ปักหมุดไปที่ นนนนใช่ไหมไปที่นนพอไปถึงมันเริ่มเข้าไปในซอยเราก็เริ่มเห็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเห็นคนเยอะแล้วเฮ้ย โอ้โหคนเยอะขนาดนี้น่าจะ ตกแล้วไม่ธรรมดาแล้วล่ะ นะน่าจะคงยังหากันไม่เจอเพราะว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธิอ่ะเห็นเห็นหลายมูลนิธิเต็มไปหมดเลย กลุ่มแรกที่เราเจอรู้สึกจะเป็นกลุ่มของเพื่อนแตงโมอ่ะกลุ่มเอ่อไอไอฮิปโปอ่ะกลุ่มฮิปโปกลุ่มเอ่อ ไออะไรนะแอนนาเออกลุ่มฮิปโปแอนนานั่งหน้าตื่นกันอยู่แล้วก็ ก็มีเจ้า แฟนของแตงโม เบิร์ด แล้วก็ให้ฮิปโปมาทำอะไร เฮ้ยพี่แตงโมตกน้ำเราก็เอ๊ะเราก็ยังไม่รู้นะว่าเขาซีกันขนาดนั้นเราก็เอ๊ะแล้วพวกแกมาทำอะไรวะมามาถ่ายมามาอะไรหรืออะไรยังไงหรือเปล่าไงอ๋อเขาสนิทกันไอ้เบิร์ดแล้วมึงมาทำไมเนี่ย คนมันสะกิดไอ้เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดแฟนแตงโมเป็นแฟนแตงโมแล้วก็เอ้าตกลงมึงเป็นแฟนแตงโมยังยังเพิ่งจะรู้เลยเออเพราะว่าเบิร์ดเนี่ยเรารู้จักกันตั้งแต่สมัยทำสารแหน่เขาก็เด็ก art เด็ก เด็กเด็กทำศิลปะด้วยกันอะไรครีเอทีฟนะทำอะไรอย่างเงี้ยกับกลุ่มเพื่อนเด็กๆน้องๆที่ทำงานด้วยกันที่บริษัทนะก็เลยพอจะรู้จักกับกับเบิร์ดบ้าง เสร็จแล้วก็อ๋อพอมารู้ทีหลังเราก็เฮ้ยอ่ะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วแล้วตรงไหนเขาตกตรงไหนเขาบอกพี่ต้องไปอีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่งตรงนั้นอ่ะเป็นจุดที่ รู้สึกกลุ่มแตงโมกลุ่มแอนนาเขาจะบอกนะอีกท่าหนึ่งเป็นจุดที่แตงโมเขาตกตรงนั้นพอดี อ่ะเราก็จูนเร็วขับรถไปก็เลยขับรถไปอีกท่าหนึ่ง ก็เจอเจ้าหน้าที่เจออะไร เราก็ตรงนี้เหรออะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่เต็มเลยมีอะไรเราก็เฮ้ยพอดีมีเจ็ตสกี เจ็ตสกีขับมาสามสี่ลำหรืออะไรประมาณนี้นะ เราก็เฮ้ยเอ้าไอ้ไอ้อ้น เพื่อนกัน ผมรู้จักกันพอดีอ้น เฮ้ย ทำอะไรวะบอกพี่มาช่วยหาแตงโมเนี่ยที่เขาตกน้ำเฮ้ยเฮ้ยเอ็งเอ็งมีเหลืออีกลำหนึ่งเปล่าอ่ะโอเค เอาลูกน้องขึ้นแล้วพี่เปิ้ลก็เปลี่ยนไปเป็นขับเจ็ตสกีของของกลุ่มอ้น แล้วก็เลยไปด้วยกัน ก็ออกไปด้วยกันตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ขับไป หาจนแบบเฮ้ย คนเรานะถ้าตกน้ำนะถ้าไม่มีชูชีพเนี่ยอย่างน้อย มันอาจจะไปติด ตรงตอหม้อไหมอ่ะไปหาตอหม้อ อ่ะอย่างน้อยใต้ ใต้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 ถุนน้ำ หรือภาพที่เราแบบเราหาหูหลายชั่วโมง มืดด้วยแล้วเราก็ค่อยๆขับหาหาหาไปถามเจ้าหน้าที่ถามใครถามใคร จนกระทั่งไปมุดใต้ใต้ถุนบ้านเราก็คิดว่าอย่างน้อยก็ หมดแรงคานไปเกาะเกาะตอหม้อเสาเสาบ้านก็ยังดีวะตัวเลอะโคลนให้เห็นก็ยังดีเราจะได้ไปช่วยได้หาแล้วหาแล้วหาหาก็หาเท่าไหร่หาไม่เจอสวนไปกับเฮ้ยไอ้ไอ้อ้นเองไปทางนู้นเองไปทางนี้แยกกันไปสวนกันไป หากันแบบ นานมาก จนกลับมาหาจูนจูนยังไม่เจอว่ะไม่เป็นไรออกหาอีกก็หาหาหา สุดท้ายบอก ก็เลยถามบอกไอ้อ้นเขาลงเรือมากันตรงไหนวะบอกอ๋อนี่ไงเรือไอ้เรืออู่พี่บอล ไอ้ที่ปทุมใช่ไหมปทุมธานีอู่พี่บอลเพราะเราเราเคยเอาเจ็ตสกีไปลงที่นั่นบ่อยเขาก็จะเสียค่าลงสามร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ยเราเราก็ใช้บริการที่นั่นเราก็เลยรู้จักนะ เขาบอกเอ้าเหรออู่นั่นเหรออ่าก็ขับเรือขับเจ็ตสกีไป ก็เจอ เจอเจ็ตสกีไอ้เจอเรือเรือที่แตงโมตกน้ำอ่ะลอยอยู่กลางแม่น้ำ ไอ้อ้วนบอกพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเนี่ยนี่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 ไอ้เห็นแหละไอ้ลำตรงนั้นน่ะนั่นแหละเรือแตงโมที่ตกเราก็เอ้าเหรอ ก็ขับไปหา ก็ขับเข้าไปก็มาจอด ไหนวะก็ เห็น เห็นเห็นคนเป็นเหมือนลูกน้องอ่ะ สามคนมั้งสามหรือสี่คนเนี่ยประมาณเนี้ย มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเราก็ถามเอ้าน้องแล้วคนขับไปไหนเขาบอกออกขึ้นไปแล้วค่ะ เอ้าแล้วน้องมานั่งทำอะไรตรงเนี้ยเขาบอกให้มาเฝ้าเรืออยู่ตรงนี้ค่ะ อ๋อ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 เนี่ยนี่คือภาพที่เราจำได้นะแล้วก็เอ้าเหรอเออเสร็จแล้วเราก็ขับเรือกลับเนี่ย เอ๊ะแล้วมันขึ้นไปแล้วทำไมมันเอ๊ะทำไมมัน ตกลงหาแตงโมเจอแล้วเหรอวะถึงขึ้นเราก็กลับไปยังหาไม่เจอเรา เอ๊ะยังหาไม่เจอแล้วทำไมมัน กลับบ้านกันวะอะไรเงี้ยในใจก็คิดแค่แค่นั้นเองแค่สงสัยแค่ตรงนั้นแล้วเราก็หาต่อจนถึงประมาณน่าจะสัก ตีสี่ได้มั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดก็ขอโทษด้วยก็ประมาณสักตีสี่ก็ ไม่ไหวว่าจูน เราก็ง่วงแล้ว แต่สาธุวะภาวนาเขาอาจจะหมดแรงแล้วไปเกาะอยู่ตอหม้อบ้านใครบ้านหนึ่งแล้วก็หลับคาตอหม้อ เช้าเดี๋ยว ใจสายอาจจะมีคนมาเจอแล้วช่วยกันขึ้นภาวนาให้เป็นแบบนั้นภาวนาให้แตงโมรอดแล้วคิดเลยว่า ต้องรอดต้องรอดขอให้ลอยไปติดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ในใจคิดงั้นเราพอเช้ามารู้สึกว่า ยังนอนไม่เท่าไหร่เลยหนุ่มกรรชัยหรืออะไรเนี่ยโทรมาเฮ้ยพี่มาออกโหนกระแสหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยมันเฮ้ยพี่ยังไม่ได้นอนเลยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาวะเพื่อเผื่ออย่างน้อย เผื่ออย่างน้อย เอ่อ ประโยชน์ที่เรา ลงไปเห็นอะไรตรงนั้นมันอาจจะช่วยสะกิดคน ที่ดูข่าวในเช้านั้นแล้วช่วยกัน มุดลงไปมองใต้ถุนบ้านตัวเองแตงโมอาจจะหมดแรงแล้วนอนอยู่อ่ะช่วยกันช่วยกันอะไรที่เป็นประโยชน์บูยอม ยอมยังไม่ได้นอนเลยตื่นไปแล้วก็อ่ะยอมสัมภาษณ์แล้วก็บอกกันว่าสถานการณ์ที่เราเจอเป็นอะไรบ้างหวังไว้ว่า เขาอาจจะเหนื่อยหมดแรงแล้วนอนตรงไหนแล้วก็ไปช่วยกันได้
อืมพี่เปิ้ลพอจำเวลาที่ไปเจอเรือที่ลอยคออยู่ไหมคะ
นะ เวลาอีกแล้วเอาเวลาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะพลาดเรื่องเวลาเอาเอาตรงว่าเวลาเนี่ยเราจำ จำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่า
ถ้าจะให้มั่วๆก็น่าจะตีสองตีสามอะไรประมาณนั้นนะฮะ
แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนคะ
ตอนที่
เออฮะ
เรือมันลอยอยู่ตรงไหน
อยู่เห็นเขาบอกว่าตรงข้ามกับไปไอ้ที่ ที่อู่เรือใช่ไหมอู่เรือที่ลง
อ๋อตรงข้ามกับอู่ เอ็น บี ซี เลยเหรอคะที่เราเห็นน่ะนะคะ
ใช่ ใช่
ตอนที่เราไปเจอลอยคอกับเราตัดสินใจหาต่อมันห่างประมันใช้ระยะเวลา
ลอย ห่าง
แค่ไหน
ลอยคอแล้วไอ้จุดที่ตรงนั้นน่ะมันห่างประมาณสักสิบห้านาทีเดี๋ยวเวลาผิดอีก ไม่รู้สิบ สิบห้านาทีมั้งเจตสกีสิบห้าหรือยี่สิบหรือ เราจำไม่ได้จำไม่ได้เดี๋ยวเกิดคนไปวัดระหว่างจุดตกกับนี่เปิ้ลนาครให้การเวลาผิด มันมันมันเราจำไม่ได้จริงๆว่ามัน ขี่ไปสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงเราเราจำไม่ได้แต่ความรู้สึกประมาณไม่ได้ใกล้ไม่ได้ใกล้อ่ะ
อืม
ไม่ใช่ขับไปปุ๊บแล้วเจอเลยแต่ขับไปสักระยะหนึ่งอะ ระยะหนึ่ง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 ถึงจะถึงถึงอู่จากจากที่แตงโมเขาตกนะ ฮะ
อืม
พอจำสภาพเรือได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
สภาพเรือก็เราเราไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากรู้แต่ว่าเฮ้ยน้องมานั่งทำอะไรกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อเขาบอกเขาให้มาเฝ้าเรือค่ะ
อืมแต่ทำไมต้องไปเฝ้ากลางน้ำตอนนั้นเรางงไหม
แค่นั้น ลอยอยู่กลางน้ำใช่ใช่
อืมทำไมถึงต้องเฝ้ากลางน้ำทำไมไม่เอาขึ้นอู่แล้วไป
อันนั้นอันนั้นไม่ไม่ได้อยู่ในไม่ได้สงสัยอะไรเลย
ได้สงสัยไหมตอน อ๋อคือกำลังโฟกัสกับการหาอยู่
จ
ใช่ไม่ไม่ได้สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลอยอยู่กลางน้ำทำไมอ่ะแล้วทำไมไอ้นั่นรีบขึ้นล่ะแล้วทำไมไม่หาต่อล่ะทำไมคือเราไม่ ไม่มี ไม่ไม่ทันคิดเรื่องพวกนี้รู้แต่ว่าต้องรีบกลับไป หาต่อ เพราะอย่างน้อยถ้าเขา เหนื่อยเขาเกาะตอม่อตรงไหนอย่างน้อยกูต้องเจอวะ
อืม
รู้แค่นี้รู้แค่นี้เลย
แต่ในเรือคือไม่ได้เจอพี่บอลใช่ไหมพี่บอลเจ้าของอู่
จำจำไม่ได้นะ อันนั้นอ่ะอ๋ออ๋อในในเรือใช่ไหมในเรือไม่มีพี่บอล
ใช่ อื
ำพอจะจำ
ม
ในเรือพี่ไม่มีพี่บอล
หน้าตา คนที่เฝ้าเรือได้ไหม
ไม่ได้
อืม
หลังจาก
จำหน้าคล้ายๆอย่างเงี้ย หน้าคล้ายๆอย่างเราเนี่ยแหละคนไทยเนี่ยแหละ
หลังจากที่เจอเรือ แล้วเราตัดสินใจหาต่ออีกนานไหมคะ
หาต่อหาต่ออีกสักอีกสักพักหนึ่งอ่ะ
อืม
จนแบบ ขนาดเราเหนื่อยแล้วนะเราก็เหนื่อยแล้วก็แบบ เพราะเพราะมันแบบ มัน คือความเป็นห่วงด้วยอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ขี่เล่นน่ะ
อืม
ขี่เล่นหกชั่วโมงแปดชั่วโมงก็ไม่เหนื่อยแต่นี่มันเครียดด้วยอ่ะแบบในใจคิดอย่างเดียวเลย ไม่ใส่ชูชีพเนี่ยนะ
อืมอืม
เรื่องเดียวเลยแต่ถ้าใส่ชูชีพนะ อย่างน้อยเราขับไปอีกสักสามกิโลก็อาจจะไปลอย ลอยตัวเองเกาะผักตบชวาหรืออะไรถอนไม้พี่อะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ป่ะแต่ไม่ใส่ชูชีพนี่ดิตรงนี้แหละที่เราแบบโอ้โคตร โคตรกังวลมากตอนนั้น
ณวันนั้นได้คุยกับใครบนเรือบ้างไหมคะที่อยู่บนเรือห้าคนได้ ได้เจอไหมคะหรือได้คุย
ไม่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 มีมีมีแต่รู้แต่ว่า เฮ้ย แตงโมเขามากับใครพอมากับไอ้ชื่อแซนชื่อกระเตเราก็ไม่รู้จักนะไม่รู้จักมากับปอปอปอไหน
อืม
ไอ้ปอไหนปอที่ขายรถเหรอเอ้าเฮ้ยปอขายรถเหรออ๋อเราพอพอจะรู้จักนะเพราะเมื่อประมาณสองปีก่อนหน้านั้นเราเคยเรียนคอร์สด้วยกัน
อ๋อ
เออเราก็อ๋อปอที่ขายรถอยู่ที่พระรามเก้าใช่ป่ะอ๋อเอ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 อเฮ้ยเราก็พอรู้จัก
อืม
เราก็ โทรหาเลย
อ๋อ
โทรหาเลยไม่รับสายคืนนั้น
อืม
พอไม่รับสายปุ๊บเราเราก็อยากรู้ว่าตกตรงไหนจะได้ช่วยกัน
อืม
ไม่รับสาย พอเช้ามา เช้ามาโทรกลับ
อ๋อ
ฮัลโหลปอ เออปอโทรกลับ เฮ้ยปอ ทำไมวะโหพี่ตกเรือแตงโมตกเรืองู้นงี้ ตกเรือแล้ว แล้วแล้วเองไม่ช่วยกันหาหาพี่หาจนเหนื่อยแล้ว เหนื่อยพวกเราก็เลยกลับเอ้า แล้วมึงเจอแล้วเหรอกลับยังไม่เจอพี่เอ้าไม่เจอแล้วมึงกลับได้ไงอ่ะ มันมันเหนื่อยแล้วอ่ะพี่มัน เอ้าเหรอวะ ในใจก็เออโอเคโอเคโอเคเราก็เลย ก็ไม่ได้คิดอะไรต่อเพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นคดีหรือมันจะเป็นอะไรไงเราไม่รู้ไง
อืมแต่ได้เช็คจุดชัวร์ ว่าตกตรงไหนอีกรอบกับคุณปอไหมคะ
มาเราคุยแค่นี้
อ๋อ
ทุกคำพูดมีอยู่แค่นี้เลย
อืม
แล้วก็เราก็วางหูไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรกันอีกเลยครับ
ผ่านมา
ซึ่งซึ่งมารู้ทีหลังว่า ปอเขาให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าเนี่ยพี่เปิ้ลยังด่าผมเลย
อืม
แล้ววันนั้นได้ด่าจริงไหมคะ
ว่า ไม่ก็บอกนี่บอกมึงเพื่อนตกน้ำมึงกลับบ้านได้ไงวะอันนี้แหละที่พี่เปิ้ลบอกงี้เพื่อนตกน้ำมึงหาไม่เจอมึงกลับบ้านได้ไงวะ
อืม
พี่เปิ้ลค่ะผ่านมาสามปีแล้วพี่เปิ้ลยังคาใจอะไรกับคดีนี้บ้างคะ
เออแค่นั้นเอง คาใจกับคดีนี้ไหมก็ มัน เราพูด ตามความรู้สึกอะเนาะตามความรู้สึก มัน พูดไปมันก็เดี๋ยว เดี๋ยวกลายเป็นว่าเราไปทำคดีเขา เพี้ยนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่า ก็แค่สงสัยว่า เรือ วิ่งอยู่ปวดฉี่ทำไมไม่บอกให้เรือจอดก่อน แค่นั้นเอง
อืม
ขนาดเราเล่นเคเบิลสกีเล่นสกีหลังเรือมา เรือวิ่งเร็วๆจับสกีลากเรายังไม่กล้าเอามือปวดฉี่ไม่กล้าปวดฉี่แล้วมือจับเรือวิ่งเร็วๆเจ็ตสกีให้ลูกขับไปแล้วยืนหันหลังแล้วยืนเยี่ยวยังไม่กล้าทำเลย
อืม
แค่นั้นเองแค่ ทำไมถึง ฉี่ บอกให้จอด <laughs> ฉี่ ก็จอดได้นะแล้วก็ฉี่
อืม
เปิ้ลย้อน
แกหันหน้าไปให้หมด จอดเสร็จพวกแกหันหน้านะฉันไม่ไหวแล้วฉันจะฉี่เอออย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นไง ส่วนเรื่องอื่นนะฮะ
ย้อนกลับไป ในความรู้สึกเปิ้ลในวันนั้นเนี่ยพี่เปิ้ลมองเปอร์เซ็นต์ของการรอดของทางคุณแตงโมเนี่ยไว้ยังไงตอบไม่ได้เลยก็ได้
วันนั้นเปอร์เซ็นต์ในการรอดเนี่ย คือถ้าใส่ชูชีพอ่ะบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอด แต่ถ้าไม่ใส่ชูชีพเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ที่ไม่ไม่ไม่ รอดยากนะฮะแต่ในใจเราก็คิดเอาไว้ว่า ยังไงต้องรอด ยังไงต้องรอด ต้องมีอะไรพัดเข้าไปติดอยู่ ใต้เสาใต้อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ คิดว่างั้น เรื่องมันก็จะประมาณ ไม่ใช่ประมาณนี้เป็นแบบนี้เลยเป๊ะ
ค่ะโอเคพอแล้วค่ะ
แต่เวลาเท่านั้นแหละ <laughs> ไม่เป๊ะจำไม่ได้จริงๆต้องขออภัย